คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะ
สวัสดี วิทิดาศิวะเกื้อค่ะ
ค่ะเราสองคนนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะรายการที่จะพาทุกๆท่านค่ะไปทำความรู้จักและคุ้นเคยกับบทบาทการทำงานของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะหรือ Thailand International Cooperation Agency ที่เราเรียกกันสั้นๆว่า TICA นะคะรายการของเราค่ะพี่ตุ้มออก3ช่องทางนะคะช่องทางที่1ก็คือทางการรับฟังค่ะทางสถานีวิทยุสราญรม AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ค่ะตอนนี้เราเปลี่ยนเวลาออกอากาศเป็น 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีนะคะช่องทางที่2ค่ะรับชมเราได้ทาง Facebook ของ TICA Corporation แล้วก็ Saranrom Radio ค่ะช่องทางที่3ค่ะรับฟังค่ะรับฟังเสียงของเรา2คนได้นะคะทางพอดแคสต์ค่ะเพียงแค่ท่านค้นหาสถานีที่ชื่อว่า TICA พัฒนาทั่วโลกนะคะท่านก็จะสามารถที่จะรับฟังเราได้ทุกตอนเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางด้านSpotify Podcast หรือว่าจะเป็น Google Podcast แล้วก็รวมทาง Apple Podcast ด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับพี่ตุ้มวิธิดานะคะเจอหน้าพี่ตุ้มแล้วก็ต้องคิดถึงในเรื่องของการเผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในต่างประเทศนะคะค่ะวันนี้พี่ตุ้มมีอะไรจะมาเล่าให้กับทางท่านผู้ชมฟังใช่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องที่พาคณะไปดูงานนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นอยากให้พี่ตุ้มเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่ากิจกรรมที่เรากำลังจะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับบทบาทของ TICA เราเนี่ยค่ะเป็นกิจกรรมอะไรแล้วก็มันมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ค่ะก็คือกระทรวงเนี่ยได้ร่วมกับทาง ESCAP นะคะได้จัดการประชุมประจำปีของคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติสำหรับเอเชียและแปซิฟิก
ค่ะ
สมัยที่ 79 หรือที่เรียกว่า
อืม
CS 79 นะคะ
ค่ะ
ก็คือในที่ประชุมเนี่ยก็จะมีผู้แทนจากประเทศหมู่เกาะแปซิฟิกทั้งหลายเนี่ยมาเข้าร่วมประชุมกัน แล้ว ในการประชุมนี้ทางกรมอเมริกาเนี่ยก็ได้เชิญให้ TICA เนี่ยค่ะได้ช่วยจัด field visit ให้คณะผู้แทนที่มาเข้าร่วมประชุมดังกล่าวเนี่ยได้มีโอกาสที่จะไปดูงานในโครงการพระราชดำริเพื่อการเผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในประเทศไทยนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งเราก็พิจารณาแล้วเนี่ยว่า สถานที่จัดดูงานเนี่ยมันก็ควรที่จะต้องเป็นสถานที่ที่สอดคล้องกับ ผู้แทนต่างๆที่เข้ามาร่วมการประชุมซึ่งมาจากแปซิฟิกเนี่ยก็เป็นประเทศหมู่เกาะค่ะอยู่ติดชายทะเลใช่
อืม หมู่เกาะเล็ก
เราก็เลย พิจารณาโครงการต่างๆที่ไม่ไกลกรุงเทพมากนัก แล้วก็ น่าจะเป็นความต้องการของประเทศหมู่เกาะเนี่ยก็คือเราก็พาไปดูที่โครงการฟาร์มทะเลตัวอย่างแบบผสมผสาน
ๆค่ะ
ตามพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะที่จังหวัดเพชรบุรีอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งโครงการนี้ก็อยู่ภายใต้การบริหารงานของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะคะ
อืม
ซึ่งโครงการนี้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนี่ยได้เป็น ท่านได้เป็นพระราชดำริเพราะว่า
เป็นพระราชดำริเหรอคะ
ท่านก็ทรง มองแล้วว่า ประเทศไทยเนี่ยเรื่องความมั่นคงทางอาหารเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เราก็ คนไทยก็ได้บริโภคสัตว์น้ำเป็นจำนวนมากเนี่ยทำให้สัตว์น้ำในน่านน้ำของไทยเนี่ย
ค่ะ
ลดน้อยถอยลงไปถ้าเราไม่อนุรักษ์หรือเพาะพันธุ์สัตว์น้ำและปล่อยลงสู่ทะเลเนี่ยเราก็จะไม่มีสัตว์น้ำไว้บริโภคในอนาคตนะคะท่านก็เลยมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการฟาร์มทะเลตัวอย่างนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะอนุรักษ์พันธุ์ปลาพันธุ์สัตว์น้ำต่างๆปูต่างๆเนี่ยค่ะเพื่อที่ปล่อยลงสู่ทะเลเพื่อเป็นอาหารของเราอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 ค่ะ อืม ก็แทนที่แบบจับมันขึ้นมาแล้วก็เอาไปบริโภคเลยก็เหมือนเป็นการตัดวงจรชีวิตของมันถูกไหมคะแต่นี้ก็คือเหมือนกับมาเพาะพันธุ์อะไรต่างๆนานาด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แต่ทีเนี้ยที่ยุสงสัยนิดนึงก็คือว่าโอเคเขามาเป็นแบบเป็นพวกแบบหมู่เกาะแปซิฟิกแล้วเรารู้ได้ยังไงว่า เขาต้องการอยากจะดูอะไรเราให้เขาเขียนอะไรมาก่อนไหมคะหรือว่ามันมาจากการวิเคราะห์อะไรของทางสถานทูตที่แจ้งเราอะคะ
ก็คือได้มีการสอบถามกันนะคะ ว่าแต่ละท่านเนี่ยประสงค์จะดูงานเรื่องอะไรก็อยากจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ
อืม
ประมงแล้วก็การแปรรูปผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยค่ะซึ่งที่โครงการฟาร์มทะเลตัวอย่างนี้ก็มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ด้วย
ประมง อืม อ๋อแสดงว่า
ค่ะ
ก่อนที่เราจะจัดทริปไปให้เขาดูว่าไปที่ไหนยังไงเนี่ยเราก็ต้องทราบก่อนว่าความต้องการของเขาคืออะไรแล้วก็ทางกลุ่มงาน
ใช่
SEP ก็จะเป็นคน
เสาะแสวงหาว่ามีที่ไหนใช่ใช่
พิจารณาว่า เอ๊ะตรงไหนอ๋อก็เหมือนกับทุกครั้งที่เราเคย ไปดูงานของกรมเราเนาะก็เราก็จะเก็บทุกๆพื้นที่นะคะอยู่ใน
ใช่ ใช่
คลังของเราว่าแบบเอ๊ะเวลามีใครอยากจะดู หยิบชิ้นนี้ขึ้นมาว่าเอ๊ะสอดคล้องกั่บความต้องการของเขาหรือเปล่า
ใช ใช
จำได้ว่าโครงการนี้นี่คือที่ทาง
่
TICA เราเคยจัดคณะไปดูงานเมื่อปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ เป็นที่เดียวกันค่ะที่ TICA เคยจัดให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยไปศึกษาเรียนรู้โครงการในพระราชดำริอะค่ะ
อืม โอ้ ก็เหมือนกับอยู่ใน list ของเราอยู่ในคลั่งเขาเรียกว่าคลังข้อมูลของเราเนาะแล้วก็คราวนี้พอเขาอยากจะไปดูที่ไหนแล้วก็หยิบจับขึ้นมาแล้วก็ถ้าสอดคล้องกับความต้องการเนี่ยเราก็จะจัดคณะพาไปที่นั่นทีนี้คณะที่ไปเนี่ยค่ะมี
ใช ค่ะ
เป็นผู้แทนจากประเทศไหนบ้างคะพี่ตุ้มช่วยยกตัวอย่างให้เราทราบนิดนึงค่ะ
ก็มีปาเราตองกาทูวาลูฟิจิซามัวปาปัวนิวกินีพวกเนี้ยค่ะ
เป็นประเทศที่ไม่ค่อยชื่อไม่ค่อยคุ้นหูเลยอ๋อตองก้า
ตองกา ค่ะค่ะ
ตองก้าก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เรามีโครงการด้วยนะคะเห็นบอกว่ามีระดับนายกรัฐมนตรีมาด้วย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะมีผู้แทนจากประเทศต่างๆอย่างเช่นมีนายกรัฐมนตรีของประเทศ ซามัวค่ะ
ซามัวค่ะ
ใช่แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจากประเทศทูวาลู
ทูวาลู
ค่ะแล้วก็มีรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรของปาเลาค่ะแล้วก็มีผู้ช่วยรัฐมนตรีจากสำนักนายกรัฐมนตรีของประเทศฟิจิอะค่ะแล้วก็ประเทศอื่นๆหลายประเทศอะค่ะ
ค่ะ อืม โอ้โหคราวนี้นี่แบบมาจากเป็นหมู่เกาะจริงๆเลยเนาะโอ้เป็นชื่อประเทศที่แบบเราไม่ค่อยคุ้นเคยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยได้ยินชื่อประเทศพวกนี้เลยนะคะนอกจากพวกแบบตองกาอะไรเงี้ยคือจะเป็นประเทศที่เรามีความร่วมมือด้วยนะคะแล้วเมื่อคณะเดินทางไปถึงที่ฟาร์มทะเลตัวอย่างเนี่ยค่ะได้ไปเจอใครบ้างคะแล้วก็ได้ไปดูกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ค่ะมี คุณประพัฒน์ กสวัสดิ์พัฒน์อะค่ะเป็นหัวหน้าฟาร์มทะเลตัวอย่างให้การต้อนรับคณะที่ฟาร์มทะเลอะค่ะ
อืม ค่ะหลังจากที่ไปถึงปุ๊บเนี่ยก็เจอทางผู้อำนวยการแล้วก็สถานที่ที่ดูงานเนี่ยค่ะจะมีเราเข้าทางคณะได้ไปเห็นอะไรบ้างอะคะ
ค่ะก็ไปถึงเนี่ยก็ ทางหัวหน้าฟาร์มตัวอย่างก็ได้พาชม วิธีการทำนาเกลือและผลผลิตจากเกลือค่ะมีทั้งดอกเกลือดีเกลือต่างๆก็ให้ผู้แทนต่างๆได้เรียนรู้นะคะว่ามันทำยังไงเพราะว่าประเทศเขาเนี่ยพื้นที่น้อยไม่มีเขาไม่สามารถผลิตเกลือได้เขาก็สนใจเพราะว่าทั้งเกลือเนี่ยเราสามารถบริโภคได้ด้วย
อืม ค่ะ ไม่มีนะ อ๋อ อืม
นอกจากการบริโภคเนี่ยเรายังเอาไปใช้ในธุรกิจ ความงาม
สปา สปาเกลืออะไรเงี้ย
ใช่ ทำสปาเกลือนะคะ
ค่ะโอ้โฮ
เขาก็สนใจและหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ไป ดูวิธีการ เพาะเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่นนะคะซึ่งเป็นสินค้าที่กำลังนิยมในพื้นที่ที่เพชรบุรีอะค่ะเพราะว่าฟาร์มตัวอย่างได้สอนแล้วก็มีเกษตรกรเนี่ยมาเรียนรู้จากที่เดิมเนี่ย
อืม
ค่อนข้างจะมีฐานะยากจนนะคะแต่พอสามารถเรียนรู้แล้วไปทำฟาร์มของตัวเองเนี่ยตอนนี้คือกิจการดีแล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมากเลยอะค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะอู้อันนี้ก็คือที่ฟาร์มทะเลตัวอย่างถูกไหมคะ
ใช่
แล้วก็นอกจากดูสาหร่ายพวงองุ่นแล้วไปดูนี้ไปดูเกี่ยวกับเรื่องของ
การทำนาเกลือค่ะ
การทำนาเกลือแล้วมีที่ไหนอีกอะคะ
มีค่ะ สถานีต่อไปที่ไปดูเนี่ยก็จะเป็น วิธีการเพาะเลี้ยงสัตว์ทะเลก็จะเป็นปลา
อืม ปลา
ปลาสวยงามด้วยแล้วก็ปลาที่ใช้บริโภคอย่างเช่นปลาที่ในพื้นถิ่นที่นั่นก็คือปลานวลจันทร์ซึ่งมีเนื้ออร่อยแล้วก็เนื้อจะสีขาวๆเนี่ยค่ะเขาก็ภาษาอังกฤษเขาก็จะเรียกว่า
อืม
milk fish
มี ปลานมอะไรอย่างงี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีปลาการ์ตูนมีกุ้งก้ามกราม
อืม เขาเพาะขายใช่ไหมคะหรือ
แล้วก็หอยเป๋าฮื้อเขาเพาะแล้วก็ขายด้วยแล้วค่ะ แล้วก็ให้เกษตรกรมาเรียนรู้ว่าวิธีการเพาะทำยังไงใช่ใช่
อ๋อ ต้องทำยังไง อืม
อ๋อเมื่อกลางวันเราก็มีปลา
อืมก็คือในศูนย์นั่นเลยเหรอ
ค่ะ ไม่เราไปทานร้านอาหารข้างๆค่ะ
อ๋อนึกว่าให้ศูนย์เขาเอาจับปลาพวกนั้นมาทำให้เรากินี
อ๋อแต่เขาม ร้านขายผลิตภัณฑ์ของฟาร์มอะนะคะ
ค่ะ
ก็ขายสาหร่ายพวงองุ่น
อืม
แล้วก็ปลานวลจันทร์แปรรูปไปทำต้มเค็มซึ่ง seal เป็นแพ็กเกจ ที่ซื้อแล้วก็พกพาซื้อกลับมากรุงเทพได้สะดวกอะค่ะ
โอ้โอ้ก็โอเคเลยอ่ะ
และเป็น frozen ก็มีค่ะแล้วก็ผลิตภัณฑ์เกลือสปาเกลือครีมต่างๆแล้วก็มีสบู่สาหร่ายพวงองุ่นซึ่งใช้ดีมากค่ะ
อืม ค่ะ ก็ดีเนาะทำให้เขาได้เห็น่ภาพทั้งวงจรของการทำงานข่องเราเลยว่าหลังจากที่มีดูนาเกลือดูนั่นดูนี่แล้วแล้วก็แบบไอ้พวกวัตถุดิบเลยพวกนั้นเนี่ยสามารถเอามาแปรรูปได้ทำอะไรได้บ้าง
ใช ใช ใช่ค่ะที่โครงการก็ใช้แนวทางของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการจัดการศูนย์นะคะ
อืม
แล้วก็อย่างเช่น เลี้ยงสัตว์น้ำในพื้นที่ที่ตัวเองมีคือใช้ทรัพยากรในพื้นที่ตัวเองมีเนี่ยมาส่งเสริมการเพาะ
อืม
แล้วก็เวลาที่เลี้ยงปลาเนี่ยมันก็จะมีของเสียออกมา
ค่ะ
เขาก็จะ ใช้ต้นโกงกางอะค่ะคือมันเป็นพันธุ์เดียวกันนะคะเป็นพืชในตระกูลเดียวกันนะคะ
อืม
ก็คือเอามา ปลูกในบ่อเลี้ยงค่ะเพื่อดูดซับ สิ่ง
ของเสียอะไรพวกนั้น
ของเสียค่ะและนอกจากนี้ก็มีแบบขี้เกลือมีอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเอาไปทำปุ๋ยได้คือเขาเก็บทุกอย่างซึ่งไม่ได้ทิ้งให้เป็นแบบขยะในพื้นที่อะค่ะ
อ๋อ อืม อืมก็ถือได้ว่าเป็นแบบลักษณะของ zero waste ด้วยเหมือนกันก็คือ่ไม่มีของเสียออกมาจากการเขาเรียกการเลี้ยงการเพาะเลี้ยงอะไรของเราเลยอืม
ใช ใช่ ใช่ การ เลี้ยงค่ะใช่ใช่ค่ะ
โอเคแล้วอันนี้คือเป็นที่ที่หนึ่งเนาะที่เราเข้าไปดูคือที่ฟาร์มตัวอย่างฟาร์มทะเลตัวอย่างค่ะ
ฟาร์มทะเลตัวอย่างใช่ค่ะ
แล้วเราไปอีกที่หนึ่งคือที่
เรานั่งรถไปอีกประมาณ15นาทีอะค่ะเป็นธนาคารปูอะค่ะ
ธนาคารปูค่ะ
ใช่ ซึ่งจัดตั้งโดยชุมชนแถวนั้น แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจาก กรมประมงอะนะคะ
อืม
ก็คือเกษตรชุมชนเนี่ยก็ได้รวมตัวกันตั้งเป็นธนาคารปูอยู่ชายทะเลริมทะเลอะนะคะ ก็รับซื้อ ปูจากชาวประมงอะค่ะ เวลาที่ชาวประมงไปหาปูหาปลามาก็จะมีปูที่ติดมากับตะข่ายเนี่ยซึ่งกำลังตั้งท้อง ทางชุมชนธนาคารปูเนี่ยก็ไปซื้อ
อืม
แม่พันธุ์ปูตรงนั้นนะคะมาแล้วก็มาเลี้ยงเอาไว้แล้วก็พอมันถึงเวลาที่จะออกไข่เนี่ยค่ะเขาก็เขี่ยไข่ออกมาแล้วก็จะมีลูกปูเล็กๆอยู่ในถ้วยเยอะมากเลยอะแล้วก็เขาก็เขี่ยไว้1วันหลังจากนั้นเขาต้องรีบปล่อยลงทะเลเขาก็เลี้ยงในท่อบ่อพลาสติกเล็กๆแล้วก็มีก๊อกอยู่ตรงปลาย
อืม อืม ค่ะ
ท่อ ถังพลาสติกเนี่ยค่ะแล้วก็สามารถปล่อย เปิดวาล์วตรงนั้นแล้วก็ปล่อยให้ลูกปูเป็นพันๆตัวอย่างนั้นนะคะลงทะเลไป
อืม อืมโหอันนี้เขาก็เห็นทั้งวงจรของการเลี้ยงของเราเลยใช่ไหมคะแล้วคณะได้ไปปล่อยปูอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ใช่ ได้ไปปล่อยค่ะแล้วก็ให้เขาก็เตรียมปูให้แล้วคณะก็ไปปล่อยที่ทะเลก็ทุกคนก็สนุกสนาน
โอ้โห โอ้
แล้วก็เขาสนใจนะคะอย่างเช่น รัฐมนตรีเกษตรของปาเลาเนี่ยก็ได้สอบถามว่าปูนี้มายังไง
อืม อืม
เขี่ยปูยังไง แล้วก็ ทำขึ้นยังไงเพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะกิจกรรมอันเนี้ยค่ะเขาก็ถามรายละเอียดเยอะมาก
อ๋อ โอ้แสดงว่าเขาก็สนใจเนาะแล้วก็
ใช่
คิดว่าอาจจะต้องมีคณะกลับมาดูงานอีกทีหนึ่งหรือเปล่าคะถ้าเกิดประเทศต่างๆที่เขาเข้ามาดูงานครั้งนี้ถ้าเกิดเขามีความสนใจอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ผู้ช่วยรัฐมนตรีของสำนักนายกรัฐมนตรีของฟิจิอะค่ะก็ได้สอบถามว่าถ้าเกิดจะมีความร่วมมือกับ TICA ทำยังไงก็ได้
อืม
เรียนชี้แจงไปบอกว่าถ้าเกิดสนใจเนี่ยก็ให้ทำข้อเสนอโครงการมาแล้วก็ผ่านทางกระทรวงการต่างประเทศของประเทศฟิจิแล้วก็ส่งให้สถานทูตไทยที่อยู่ในประเทศนั้นๆหรือว่าสถานกงสุลหรือที่อยู่ในประเทศนั้นๆนะคะ
อืม ก็คือ สถานทูตไหนที่เป็นเขตอาณาที่ดูแลฟิจิหรือในหมู่เกาะก็ ให้ส่ง
ส่งมาค่ะแล้วทางสถานทูตก็จะแจ้งมาที่ทาง
คำขอไปส่งที่เขา
TICA ก็จะพิจารณา
แล้วก็
ความเหมาะสม
อืม
ค่ะกับความพร้อมที่เราสามารถที่จะถ่ายทอดความรู้ในสาขาต่างๆที่ต้องการได้อะค่ะ
ค่ะครั้งนี้นี่นอกจากทางทีมงานของ SEP แล้วเนี่ยก็ยังมีทีมประชาสัมพันธ์ของกรมเราไปด้วยเนาะครั้งนี้เป็นใครเป็นน้องรุธไปนะคะแล้วก็นอกจากนี้มีทีมของกระทรวงไปด้วยก็คือ
น้องรุธค่ะ ใช่กรมสารนิเทศนะคะ
กรมสารนิเทศแล้วก็มีกรมอเมริกาก็ไปด้วยนะคะค่ะแล้วผู้แทนของ
ใช่ค่ะ
TICA ที่เป็นคนนำทีมไปก็คือท่านสรวุฒิถูกไหมคะก็คือร้อยโทสรวุฒิที่เป็นคนนำคณะเนี่ยไปดูงานที่จังหวัดเพชรบุรี
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะเรามีคลิปสั้นๆ ซึ่งเป็นคลิปที่ท่านสรวุฒิอะค่ะท่านได้กรุณามาเล่าให้เราฟังว่าที่ไปคราวนี้เนี่ยไปทำกิจกรรมอะไรยังไงบ้างค่ะงั้นขอเชิญติดตามรับชมได้เลยค่ะ
โดยที่คณะผู้แทนจากหมู่เกาะแปซิฟิกที่เดินทางมาเข้าร่วมประชุม CS 79 ณ อาคารสหประชาชาติหรือ ESCAP ประเทศไทยในเดือนนี้รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ท่านได้มีดำริให้จัดกิจกรรมเพื่อ re-engage สานต่อความสัมพันธ์กับกลุ่มประเทศดังกล่าว โดยที่สภาวะแวดล้อมและพื้นที่ทางเศรษฐกิจของประเทศหมู่เกาะแปซิฟิกเกี่ยวข้องกับทะเล กรมความร่วมมือระหว่างประเทศหรือ TICA และ กรมอเมริกาและแปซิฟิกใต้กระทรวงการต่างประเทศจึงนำคณะดังกล่าวไปดูงานฟาร์มทะเลตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาตัวอย่างที่ยั่งยืนและเป็นต้นแบบในการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่ 9 มาปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ประกอบกับฟาร์มทะเลตัวอย่างดังกล่าวเป็นแบบอย่างที่ดี รวมของนวัตกรรมการพัฒนาอุปกรณ์ในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยไม่จำเป็นต้องซื้อจากต่างประเทศ นอกจากนี้ยังเป็นฟาร์ม Zero Waste อีกด้วย ส่วนการศึกษาดูงานธนาคารปูม้า ชุมชน หาดเจ้าสำราญ รวมทั้งกิจกรรมพร้อมปล่อยปูม้า เนื่องจากกระทรวงการต่างประเทศต้องการให้คณะประเทศหมู่เกาะแปซิฟิก เห็นความตั้งใจของชุมชนไทยที่ต้องการคืนทรัพยากรธรรมชาติสู่ทะเล สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับท้องทะเล เพื่อเป็นอีกแนวทางที่จะทำให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง ช่วยสร้างงานสร้างอาชีพเกิดรายได้ให้กับคนในพื้นที่ สุดท้ายนี้กระทรวงการต่างประเทศหวังว่าเมื่อคณะผู้แทนจากหมู่เกาะแปซิฟิกกลับไปแล้ว จะสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้ดูงานนำไปประยุกต์ใช้ในการต่อยอดในการพัฒนาโครงการหรือกิจกรรมพัฒนาชุมชน ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่ 9 ในประเทศของตน รวมไปถึงกระตุ้นแนวคิดโครงการต่างๆ ในด้านการพัฒนายั่งยืนที่ประเทศเหล่านี้ต้องการร่วมมือทางวิชาการกับประเทศไทยในอนาคตครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นภาพกิจกรรมที่เราได้มีจัดพาคณะไปดูงานที่จังหวัดเพชรบุรีที่ฟาร์มทะเลตัวอย่างนะคะทีนี้เมื่อสักครู่นี้เราก็พูดถึงว่าคนที่ไปด้วยเนี่ยนอกจากจะมีทีมงาน
ค่ะ
SEP ทีมประชาสัมพันธ์ทีมกรมสารนิเทศแล้วก็มีทีมกรมอเมริกาแล้วก็ยังมีทีมของกองส่งเสริมใช่ไหมคะ
ของไทก้า
เป็นของ TICA เองที่
ที่ช่วยการประสานงาน
ก็คือเป็นเหมือนกับเป็นสารตั้งต้นเป็นทีมงานที่เราได้ทำงานร่วมกันเป็นทีมเป็นการบูรณาการการทำงานระหว่างกรมความร่วมมือภายในกรมความร่วมมือเราด้วยแล้วก็ภายในกระทรวงการต่างประเทศระหว่าง
ค่ะ เป็นทีม ค่ะ
TICA แล้วก็กรมอเมริกาแล้วก็มีกรมสารนิเทศมาช่วย
ค่ะ
support ในเรื่องของการทำประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะค่ะทีนี้เนี่ยพอเห็นภาพกิจกรรมนี้แล้วเนี่ยพี่ตุ้มคิดว่าการที่เราพาคณะไปดูงานที่ฟาร์มทะเลตัวอย่างแล้วก็ที่ธนาคารปูเนี่ยค่ะมันเป็นประโยชน์อย่างไรกับทางจังหวัดเพชรบุรีบ้างคะหรือว่ากับประเทศไทยเราบ้างคะ
ค่ะ ขอเริ่มจากการที่เราพาคณะไปดูงานเนี้ยก็เป็นการที่เราทำภารกิจตามที่กรมไทที่ TICA เนี่ยค่ะมีภารกิจหลักก็คือเผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในต่างประเทศอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คณะเนี่ยได้มาดูงานได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในเรื่องการประมงอะนะคะเพราะอย่างเทคนิควิธีการต่างๆอย่างเช่นการทำยังไงให้ไม่เกิดที่ไม่มีที่เกิด
ค่ะ
Zero Waste อะค่ะซึ่งประเทศเขาก็ยังไม่มี
อืม
หรือว่าการที่ทำฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอย่างเงี้ยประเทศเขาก็ยังไม่มี
อืม ค่ะ
ซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนเป็นการจุดประกายอะค่ะในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีความมั่นคงทางอาหารนะก็คาดว่าประเทศพวกนั้นน่ะก็จะสามารถเอาแนวคิดพวกนี้ไป ทำฟาร์มในประเทศของเขาได้อะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มันทำให้เกิดประโยชน์ในพื้นที่อย่างเช่นที่ฟาร์มตัวอย่างเนี่ยก็ ทุกคนก็ตื่นเต้นที่จะรับคณะมาก
อืม
ทั้งชาวบ้านทั้งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่กรมประมงตำรวจ
โอ้
หรือแม้แต่ที่ฟาร์มเนี่ยก็คือจัดเตรียมการต้อนรับอย่างดีกับคณะมากๆอะค่ะมันแล้วก็ร้านอาหารพวกอย่างเงี้ยค่ะมันก็เกิดการกระจายรายได้แก่ชุมชนของเราหลังจากที่โควิดเนี่ยพอมีต่างชาติเข้าไปเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็สามารถ ได้ไปจับจ่ายใช้สอยแล้วก็คณะผู้แทน เนี่ยก็ได้ไปซื้อผลิตภัณฑ์ที่ฟาร์มทะเลตัวอย่างก็มันก็เกิดการ
อืม
หมุนเวียนทางเศรษฐกิจที่ดีอะค่ะ
โอ้ นอกจากนี้ก็ต้อง ทางศูนย์เนาะก็ได้มีการต้อนรับดูแลก็เป็นการเผยแพร่กับเขาเรียกว่าสิ่งแนวปฏิบัติที่ดีของไทยเราไปให้ต่างชาติได้รู้จักด้วย
ใช่ ใช่ ใช่
อันนี้นี่เราจะเรียกได้ว่าเป็นการเชื่อมไทยสู่โลกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเราเอา แนวปฏิบัติที่ดี
องค์ความรู้ใช่แล้วก็แนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่ง ประเทศไทยเนี่ยได้ประโยชน์จากการใช้แนวทางนี้ในการพัฒนาประเทศหรือการทำงานใน
อืม
ทุกภาคส่วนนะคะซึ่งทำให้เรา
ค่ะ
มีการพัฒนาอย่างดีอะค่ะก็เผยแพร่ไปให้ต่างชาติได้เรียนรู้เพื่อที่จะไปพัฒนาในพื้นที่โลกของเขาอะค่ะ
อืม ถูกเพราะว่านี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นบทบาทหน้าที่ของ TICA เราอะนะคะในการที่จะเผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปในต่างประเทศนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากที่พาคณะไปดูงานแล้วเนี่ยก็ทราบว่าที่ โถงวิเทศสโมสรของกระทรวงการต่างประเทศ
ค่ะ
ในวันจันทร์ที่ 15
ค่ะ
ทางทีมงานของ TICA เราเองก็ไปทำบูธนิทรรศการที่หน้าโถงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราเอานิทรรศการเกี่ยวกับอะไรไป นำเสนอในงานเลี้ยงในวันนั้นนะคะ
ค่ะแล้วก็ นำนิทรรศการที่เกี่ยวกับบทบาทของ TICA ในการเผยแพร่ โครงการความร่วมมือเพื่อการพัฒนาโดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการ
อืม
ดำเนินโครงการนะคะไปจัดตั้งเพื่อให้คนที่มาร่วมงานเลี้ยงเนี่ยได้เรียนรู้และนอกจากนี้
ค่ะ
เราก็ยังได้เชิญ
อืม
บางจากอะค่ะที่มีโครงการร่วมกับเราอะนะคะในเรื่องการทำกาแฟ
ค่ะ อืมกาแฟเทพเสด็จ
ใช
ที่ขอ่งดอยสะเก็ดซึ่งเราก็เค่ยนำเสนอไปแล้วเนาะว่ามันเป็นรูปแบบกาแฟที่เป็นรูปแบบของการทำงานแบบ
ใช
PPPP Public Private Partnership for People ก็คือ่เป็นเริ่มมาจากที่ภาครัฐได้มีความร่วมมือกันระหว่าง
ใช่ ใช
TICA กับ JICA
ค่ะ
ไปสนับสนุนให้กับดอยสะเก็ดแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยพอถึงปลายทางแล้วก็มีภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาผลผลิตที่เกิดขึ้นแล้วก็ออกไปสู่ตลาดเขาเรียกว่าเป็นอินทนินเนาะเป็นกาแฟเทพเส่ด็จท่านผู้ชมไปจับจ่าย
ใช
ทดลองชิมหรือยัง เห็น
ซึ่งอร่อยมากกาแฟก็จะมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกับกาแฟที่อื่นทุกท่านต้องไปชิมให้ได้นะคะที่ร้านกาแฟอินทนินค่ะ
อืม อืม ค่ะถ้ายังไงก็ลองเข้าไปทดลองดูนะคะซึ่งเคยยุเคยไปชิมด้วยเหมือนกันอร่อยรสชาติแบบเข้มข้นดีอะนะคะค่ะก็
ค่ะ ใช่ และนอกจากนี้เราก็ยังมีบูธจาก กระทรวงพัฒนา
พัฒนา
สังคม
และความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ
และความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งนำผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการผลิตของ
คนพิการอ๋อ
ผู้พิการนะคะไปจำหน่ายในงานนะคะ
อืม
ก็ ทางผู้แทนจากปาเลาก็ได้ ซื้อผลิตภัณฑ์ไปหลายชิ้นอยู่เหมือนกัน
อืม โอ้
ประเทศอื่นๆก็มาซื้อก็ให้ความสนใจอะค่ะ
ค่ะ มันเหมือนกับเป็นเวทีที่เราไปแสดงเนาะว่าผลสำเร็จของการที่หลังจากที่เรามีการพัฒนาโครงการร่วมกันแล้วเนี่ยเราก็ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเลยคนพิการแล้วก็ได้มีการสนับสนุนการทำงานด้วยแล้วก็ทราบว่าทางพี่ตุ้มก็ได้มีการแบบเอาของจากคนพิการเนี่ยมาเป็นของที่ระลึกอะไรต่างๆนานาด้วยแล้วก็ที่นอกจากนี้เนี่ยก็เราก็เอาผลสำเร็จของการทำงานของความร่วมมือลักษณะแบบใต้ๆหรือว่า หุ้นส่วนร่วมกันเนี่ยของคือกาแฟเทพเสด็จเนี่ยเอามานำเสนอด้วย พูดกันไปแล้วก็เหมือนกับ นำผลสำเร็จอันเป็นรูปธรรมที่TICAเราได้ร่วมมือกับ partner ต่างๆเนี่ยมาทำงานร่วมกันนะคะค่ะโอ้ยวันนี้ก็ฟังดูแล้วนี่ นอกจากการทำงานระหว่างทวิภาคีแล้วเนี่ยเราก็ยังนำเสนอในเรื่องของไตรภาคีด้วยนะคะแล้วก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการเผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปในต่างประเทศด้วยนะคะโดยมีทีมงานที่ ทำงานอย่างแข็งขันเลยก็คือเป็นทีมงานของพี่ตุ้มของSEP ในการเผยแพร่ในการต่างประเทศแล้วก็มีทางด้านกองส่งเสริมที่เข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะการจัดกิจกรรมทั้ง2พื้นที่เนี่ยค่ะตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งเลยแล้วก็แต่ละประเทศก็ให้ความสนใจมากมายเลยค่ะพี่ตุ้มอยากจะขอบคุณใครบ้างนะคะในการทำงานที่ประสบความสำเร็จในครั้งนี้ค่ะ
กองส่งเสริมด้วย ค่ะก็ท่านแรกเนี่ยก็อยากจะขอบคุณคุณประภัส ที่เป็นหัวหน้าฟาร์มทะเลตัวอย่างอะค่ะที่
อืม
ยินดีจัดการศึกษาดูงานให้คณะของเราในวันหยุดราชการคือวันพืชมงคล
ค่ะ ใช่เพราะ เราไปเป็นพืชมงคล
ใช่แล้วก็มีน้องๆเจ้าหน้าที่ ในพื้นที่นะคะจากกรมประมงหรือว่าหัวหน้าชุมชน ธนาคารปู แล้วก็ ตำรวจในพื้นที่และทุกท่านที่ในพื้นที่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะที่มีส่วนในการช่วยต้อนรับคณะของเราอะค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังจะต้องขอบคุณบางจากนะคะที่มาสนับสนุนการตั้งบูธแล้วก็ประชาสัมพันธ์สินค้าซึ่งเป็นผลผลิตจากการดำเนินงานความร่วมมือของเรา
ค่ะ
และที่สุดท้ายก็จะเป็นกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะที่มาตั้งบูธ
อืม
เผยแพร่สินค้าของคนพิการนะคะ
อืมโอ้แต่ละครั้งแต่ละงานที่เวลามีกิจกรรมเขาเรียกว่าประชุมที่เป็นเรื่องของนานาชาติก็กลุ่มงาน SEP ก็จะพาไปดูเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นตัวอย่างของการเผยแพร่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของไทยเรานะคะคราวที่แล้วก็ไปโยนข้าวเนาะ
ใช
คราวนี้ก็คือ่ปล่อยปูแล้วครั้งต่อไปจะเป็นการจัดกิจกรรมอะไรยังไงนี่ก็ จะขอให้ทุกท่านค่ะได้ช่วยกันติดตามในเรื่องของการทำงานของทาง TICA เราอะนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ตุ้มมากๆเลยที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับทาง TICA พัฒนาทั่วโลกนะคะค่ะ วันนี้ก็ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะ เวลาของเราคงต้องหมดลงแล้วค่ะ ติดตามรับชมรายการของเราได้ 3 ช่องทางนะคะ ช่องทางที่
ค่ะ
1 ก็คือทางวิทยุ Saranrom AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ค่ะ ช่องทางที่ 2 คือทาง Facebook ของ TICA Cooperation แล้วก็ Facebook ของ Saranrom Radio นะคะ ส่วนช่องทางที่ 3 ก็คือท่านสามารถรับฟังได้ทางพอดแคสต์ค่ะ เพียงแค่ search คำว่า TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะ
ไทก้าพัฒนาทั่วโลก
ไม่ว่าจะเป็น Spotify Podcast Google Podcast แล้วก็จะเป็น Apple Podcast ท่านก็จะสามารถรับฟังเราได้ทุกๆช่องทางเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราสองคนก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมมากๆเลยที่ติดตามรับชมรายการของเรา แล้วก็ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปเนาะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะ
วิทิดาศิวะเกื้อค่ะ
เราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ